หนุ่มสุดหล่อ ตัวตึงภาคอีสาน number one number god เรียกอีกชื่อหนึ่ง ราชานมผง วันนี้มาเจอกับ ราชาแดงแป๊ดวัยรุ่นหาดใหญ่ ใครจะอยู่ใครจะไป หรือจะมีคนเหลี่ยม เข้าหัวนะเมื่อกี้
เกือบตายครับ
ว้าว อุ้ย
ไอ้บ้าเฮ้ยมองไม่เห็นล่ะอ้โหยังจบเลย
คือแบบสายตามคนละเบอร์นะครับผมอันนี้ก็แบบ
โอ้โหเซฟสุดๆละ
รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กเจอกันเนาะ
ใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนบ้างครับ ผมมีวิธีมาแก้ ให้พี่ๆทุกคนกดยกเลิกติดตาม แล้วกดติดตามใหม่ จากนั้นเลือกเป็นทั้งหมด แค่นี้คลิปก็จะแจ้งเตือนแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ
ก็สวัสดีวัยรุ่นวัดดวงด้วยนะครับ กับผมแป๋มวัดดวงนะครับ วันนี้นะครับผมพี่จะไปหนึ่งหนึ่งกับพี่เอ็ม เอฟ เอ็ม T FMP TV นะครับ จะต้องให้ไปดูฝีมือราชาวัดดวงหน่อยละครับ ว่าอันดับหนึ่งภาคอีสานนะตัวตึงภาคอีสานนะครับ เขามีฝีมือขนาดไหนนะครับ ผมพี่จะไปโชว์ตบพี่เอ็มนะครับ มา ตอนนี้คือ สร้างห้องนะครับผมพี่ก็จะเจอกับพี่เอ็มแล้วก็พี่เจนนี่นะครับ อันนี้เราทำทรงเอาจริงอยู่นะ เราจะแบบยังไม่ไม่เปิดไมค์นะครับ เราจะฟังแต่พี่แกเว้านะครับ อุ้ย
โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
อู้เย้ทำปักธงซะด้วยปักธงตัดต่อหรือเปล่าครับผม
ขอโทษ เฮ้ยขอโทษ ขอโทษ
ทำไมเดี๋ยวนี้แบบเวลาพี่เป็นหนึ่งกับเพจไหนอ่ะ
อันนี้น้องน้องน้องแปมเอาจริงยังครับ
จริงๆผมก็ผมก็เบาอยู่ครับ ผมก็เคารพรุ่นใหญ่ผมก็ยังเบาอยู่นะ
เอา โอเคโอเคครับโอเคครับ
คือช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้เวลาผมไปหนึ่งหนึ่งกับสตรีมเมอร์เนี่ย เจอแต่ปักธงตัดต่อกันทุกเพจเลยครับ
เอ้ยโอ้โหพี่มันพี่มันปักธงตัดต่อนี่
รุ่นใหญ่ไฟมันจะหมดแล้วหรือเปล่าครับ <laughs> อุ้ย คมผมว่าพี่ก็หนึ่งหนึ่งบ่อยนะ
เฮ้ยพี่ไม่เคยหนึ่งหนึ่งเลยไม่มีใครเคยเห็นพี่หนึ่งหนึ่งเลย พี่ก็แบบว่าฝึกเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยากฝึกเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่ารุ่นใหญ่อันนี้น่าจะพี่น่าจะเก่าทั้งฝีมือแล้วก็ทั้ง เฮ้ยแกก็เอาจริงแกแกก็เอาเรื่องนะคนดู เนี่ยพี่ที่แรกพี่ไม่กล้าเอาจริงเพราะว่าแกเป็นรุ่นใหญ่ไง เอาเผื่อแกแต่นี้ฝีมือแกมาจริง
อุ้ย
อ้าวไหวฟูยฟีดมูฟักแล้วอะไรกับเบลด
ไอ้บ้าเอ้ยเมาส์มันล็อกเมื่อกี้อ่ะไอ้บ้าเอ้ยเมาส์ล็อกเฉยเลยคุณดู
เมื่อเมื่อกี้ช็อตไฮไลท์ครับผม
เอามามาเมาส์ล็อกเมาส์ล็อกเมื่อกี้เมาส์ล็อก
อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เคเคเค
โอ้ย อ้าม เฮ้ยมันก็ตึงเกินตึงเกิน
เฮ้ยอัน
ไอ้บ้าเออ
เมื่อกี้ไม่ใช่เหลี่ยมนะฮะเมื่อกี้
เจอเหลี่ยมเติร์ดเฉยเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ใช่เหลี่ยมนะ
ไอ้บ้าตึงจัดเลยคนนี้
มาเถอะมาเถอะมาเถอะครับมาเถอะพี่ มาเถอะวัยรุ่นหาดใหญ่
เลือดเราจะหมดแล้วอ่ะ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเลือดจะหมดแล้ว
ตายนะตอนเนี้ย
ไอ้บ้าเอ้ยเลือดไม่มีแล้วเฮ้ยเลือดเขาก็ไม่มี
เออเรื่องผมก็เกี่ยบหมดเหมือนกันครับผมเอาเรื่องจัดวัยรุ่น
ไอ้บ้าเอ้ย
ทำไมวัยรุ่นหาดใหญ่เขาห้าวจังวะ มาบอกว่าตบภาคอีสานหมดแล้วนี่แม่ ทั้งที่ยังไม่ได้เจอกับพี่เลยนะ พี่นี่แบบตัวเก่งภาคอีสานแล้วนะครับ อ้าวตีล้วนๆครับไม่มีหัวเลย ใจเย็นอันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งหนึ่ง อ้าวเพิ่งหนึ่งหนึ่งเกมแรกของวันเองเนาะ สกอร์มันก็ค้ำๆแล้วนะ
อืออือมาแล้ว
ต้องแบบก็จริงแล้วครับทุกคน
คือสกอร์มันก็จะค้ำๆหน่อยนะครับผมมันก็จะเจ็ดเจ็ดสองนะผมว่านะ
โอเค โอเคโอเค
อุ้ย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  เขาหัวแต่ไม่ตายฮะ พี่ไปปั๊บ
ตายสิเลยโอ้โหจบเลย
ง่าย
เฮ้ยห้าสองแล้วว่ะ
มันง่าย ง่ายเกิน คือคืออันนี้จะแพ้ออกคลิปผมอันนี้คือให้ผมอ่อนให้หน่อยไหมครับผมแพ้อันนี้แพ้ออกคลิปได้ไหมนะครับ
ไม่เป็นไร เอ้ยไม่เป็นไรออกได้เลยครับ
มันมันจะเจ็ดสองนะครับไปรุ่นหาดใหญ่
<laughs>
แค่นี้ อุ้ยเกือบตาย อุ้ยแดงแต่ไม่ตายฮะหมวกหลุดนั่นหมวกหลุดนั่น
แต่สกอร์เราโดนนำอยู่ครับ
เย็ด ตาซาแดงแจ๊ดด้วยอ่ะมาพี่พี่ผมคนอ่อนผมผมคนอ่อนอ่อนให้พี่ไม่ได้แล้วพี่ เอา เข้าหัวนะเมื่อกี้
เกือบตายครับ
ว้าว อุ้ย
ไอ้บ้าเฮ้ยมองไม่เห็นล่ะโอ้โหอยากจบเลย
คือแบบสายตามันคนละเบอร์นะครับผมอันนี้ก็แบบ
โอ้โหเซฟสุดๆละ
รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กเจอกันเนาะสายตาความคม้ความชัดมันก็จะคนละเบอร์หน่อยนะครับ
ไอ้บ้าเอ ย
เม็ดเดียวของแท้ครับ อ๋อเมื่อเมื่อกี้เกมค้างหรือเปล่าครับเม็ดเดียวนะเมื่อกี้
เกมค้างเกมเกมค้างเกมค้าง
เมื่อกี้ผมยิงนั่นไปนั่นนัดเดียวเองนะ
เฮ้ยมันเกมค้างเมื่อกี้หน้าจอพี่มันมืดไปเลยเมื่อกี้พี่ขอเกมอีกเกมหนึ่งได้ป่ะอีกเกมหนึ่ง
เกมหน้าตอนนี้ก็คือเครื่องผมติดแล้วนะครับถ้าเกมหน้ามันอาจจะเจ็ดศูนย์นะฮะ อันนี้คือตึงสุดในวัดดวงมาเจอกันมามาเองโดยเฉพาะนะครับ ไอ้อันนี้มันเป็นธรรมเนียมเราเว้ยทุกคนเราจะแจกแต้มแรกนะฮะเอาไม่กล้าแอคไม่กล้าแอค แกไม่กล้าแอคแกไม่กล้าแอคเว้ย ตอนนี้แกไม่กล้าแอคนะฮะ โอ้แหละแรมบอกแรมบอกแรมบอกมึงจ้ะ เฮ้ยจะมาว่าราชาพระดวงเหลี่ยมนะเนี่ยเอาอ๋อตายวง เจ็บตัว
ยิงโดนหัวแต่มันอัดตัวครับงงจัดเลยอ่ะคุณดู
เออ ว้า เฮ้ยเจ็บเหมือนกันก็พันยาก่อนก็ได้พี่ เปล่าเท จื้อเปล่า ลูกสองพี่มันกินขาดอะครับ มาครับผม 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 ห้า เอากันไม่ลงครับเออ แดงแปดเลยนะครับแดงแปดเลยไม่ตายตอนเนี้ย ปั๊บ ว้าว สร้างแม่นตายติดได้วะ โอ้ผมติดไอ้วะผมวิ่งมามันตายแล้วเด้อ
อย่าเพิ่งหวั่นครับอย่าเพิ่งหวั่น อย่าเพิ่งหวั่นครับอย่าเพิ่งหวั่นครับพอดีเข้ามือแล้วอะครับ
เออพอดีเข้ามือแล้วอะครับ
ตาแรกยังไม่เข้ามือ
หกหนึ่งหกหนึ่งว่ะอ๋ออ๋ออันอันคลิปนี้เราจะเอาเจ็ดหนึ่งใช่ไหมพี่ ที่เรานัดกันที่เราเตรียมกันว่าเราจะจะจะฉากแพ้พี่ใช่ไหมคลิปหน้าที่เรา
พอดีว่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ที่เรานัดกันไว้เจ็ดหนึ่งอ่ะอ๋อใกล้จบใกล้จบคลิปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือ เอ้ยอันนี้พี่พี่เอาจริงเลย
ทำไมเกมนี้พี่ยิงไม่ออกวะ อ๋อไม่ใช่อะไรครับวัยรุ่นเราเตรียมกันมานะครับผมพี่กับพี่พี่เตรียมกับพี่เอ็มมาไว้ว่าจะแพ้ออก
เจ็ดหนึ่งเลยครับทุกคนเอาจริงแล้วก็คือขาดลอยเลยครับทุกคน
ในเอาจริงแล้วคือขาดลอย
พี่เอ็มมันอย่างเวอร์เลยครับอย่างเวอร์เลยคนดู
อันอันอันนี้ก็คือเบื้องหลังก็คือเตรียมกันมานะครับผมเบื้องหลังเตรียมกันมา